สวัสดีค่ะ พบกับ Pornchanok LPT นะคะ Health and Beauty Expert ค่ะ วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ตามหัวข้อนี้นะคะ ที่เขียนไว้ วัยทองต้องลองทานค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้พูดคุยกันเรื่องของวัยทองไปสองไลฟ์แล้วนะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้รับชมนะคะ ก็ลองย้อนหลังไปนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ย พรชนกพูดถึงเรื่องของ สิบ สัญญาณอาการวัยทอง ถ้าเกิดเราเนี่ยยังไม่ได้ชมลองไป checklist ดูว่าเราเข้าข่ายหรือยังนะคะ อ่า เช็คเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะเป็นไลฟ์ที่พูดถึงสุดยอดธัญพืชดีต่อใจวัยทองค่ะ ก็คือเมล็ดแฟลกซ์นะคะ ซึ่งเป็น superfood นะที่ช่วยดูแลในเรื่องของวัยทองได้อย่างดี แล้วก็รับปากกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าอะไรที่พรชนกเองทานอยู่นะคะ เพราะว่าอายุ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ ห้าสิบ ปีถ้วนกว่าแล้วด้วยนะคะ แล้วดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ อันนี้คือทานจริง วันนี้คือแกะกล่องกิฟต์นะคะ จะแกะให้ดูทานให้ดูเลยว่า เอ้ย พูดแล้วเนี่ยก็ทานเองจริงๆด้วยนะคะโอเค ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาก็ทักทายสวัสดีกันได้นะคะ เดี๋ยวพรชนกคุยให้ฟังเลยว่าวันนี้มีอะไรมาให้ดูกันนะคะ เขาเรียกว่าแกะกล่องกิฟต์นะ เขียนหัวข้อไม่ครบถ้วนไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายนิดนึง ผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำนะคะ ก็คือทานเอง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ายอดนิยมขายดีนะคะ ในเพจของพรชนกเอง แล้วก็ YouTube นะคะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ย inbox มา ทักมานะคะ สั่งซื้อ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำกันเนี่ยมากมายค่ะ บางท่านเนี่ยทานไปแล้ว ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์โทรมาแล้วบอกว่ามันดีเพราะว่าอาการที่เขาเป็นในวัยทองต่างๆนะคะ อาการไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ที่เราคุยกันไปแล้วนะ เดี๋ยวทวนกันสักนิดนึงนะคะ เผื่อท่านผู้ชมไม่มีเวลากลับไปย้อนนะคะ เช่นร้อนวูบวาบนะ ร้อนผิวนะคะ คันผิวหนังนะคะ ผิวแห้งผิดปกตินะ หนังศีรษะบางผมร่วงบางคนก็เป็นหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสีย บางทีก็เศร้า ซึมเศร้านะคะคิดมากอะไรแบบนี้ อารมณ์แปรปรวนนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เพราะมันเกี่ยวกับกระดูกของเรา นอนหลับยาก เหงื่อออกกลางคืนนะคะ แล้วก็เหนื่อยง่าย ใจสั่น อู้สารพัดอ่ะ มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่เหมือนเดิม เหมือนสมัยสาวๆเลยนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ นอนน้อย นอนไม่เต็มอิ่ม แล้วก็อ้วนขึ้นนะคะ เพราะระบบเผาผลาญเราเนี่ยมันแย่แล้วนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีอาการอย่างนี้ทุกอย่างนะคะ แค่อาการเดียวเนี่ยก็แย่แล้วนะคะ ทีนี้บางคนเป็นมานาน เป็นมาแบบที่โทรมาปรึกษาบางท่านนะคะ ทานมาไม่รู้จะกี่ยี่ห้อหลายอย่างแล้วก็ไม่ดีขึ้น ไหนจะลองซิ อยากลองว่าดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีบางท่านก็ทนทุกข์ทรมานกับการนอนไม่หลับ นอนไม่เต็มอิ่มมาเป็นปีนะคะ หลายๆอย่างค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ เราทวนอาการกันแล้ว หลังจากนั้นเราก็พูดเรื่องของสรรพคุณสุดยอด สรรพคุณของ BioFlax นะคะ ไม่เกินจริง เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขา เอ่อ ได้ทานกันมานานแล้วนะคะ อยู่ในอาหารปกติด้วย แล้วก็มาทำเป็นอาหารเสริมก็มีนะคะ เราอาจจะสามารถทานเมล็ดแฟลกเนี่ย หรือเขาเรียกว่า flaxseed หรือเรียกว่าเมล็ด เอ่อ ลินินนะคะ ได้ อาจจะทานเป็นเม็ดที่ไปซื้อเป็นถุงเป็นกิโล แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าจะต้อง รับประทานให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นเนี่ยกระเพาะของเราเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายตัวเมล็ดนั้นได้ ดึงคุณค่าจากเมล็ดแฟลกไม่ได้ มันก็จึงไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นพรชนกก็มีตัวเลือกให้กับท่านผู้ชมนะคะ คือการทานสารสกัดที่เขาสกัดมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นตัวไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ BioFlax ของเราเนี่ยแหละค่ะ คำตอบของสาวๆวัยทองนะคะ ซึ่งพรชนกพูดได้ชัดเจน เพราะว่าเรามีประสบการณ์ นี่คือตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาแกะกล่องกิฟต์ให้กับทุกท่านนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทานจริง หยิบมาจากที่ โต๊ะอาหารที่บ้านเลย เพราะว่าจะมีวางไว้เยอะมากนะคะ อันนี้คือทานแล้วทานอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทานให้ดูด้วย และจะแนะนำว่าท่านผู้ชมที่สนใจจะทานอย่างไรถึงจะเห็นผลนะคะ บางคนซื้อไปทานแล้วทำไมไม่เห็นผล เพราะเราอาจจะทานไม่ถูกต้องนั่นเอง แล้วก็จะมาเป็นคู่กันนะคะ กับตัวนี้นะคะนี่ คู่กันนะคะ อาจจะตัวหนังสือกลับด้านใช่ไหมเอ่ย อ่า ไม่เป็นไรนะ เป็นคู่กันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำงานร่วมกัน ถ้าเกิดว่า เอ่อเราเลือกทานคู่กันแบบนี้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่บริษัทเขาก็จะแนะนำว่า เมื่อถึงวัยที่ผู้หญิงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเนี่ย ก็จะแนะนำคู่นี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีส่วนผสมอะไรกันบ้างที่เราจะทานนะคะ ขอแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกก่อนก็คือ BioFlax Plus นะคะ BioFlax Plus ก็คือ ตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ สักครู่ค่ะ นี่ ตัวนี้คุณค่ามหัศจรรย์ของเมล็ดแฟลกซ์นะคะ BioFlax Plus ตัวนี้ค่ะ นะ นี่ก็คือตัวนี้เลยแกะกล่องกิฟต์นะคะ BioFlax Plus ทำไมเขาถึงพูดว่า Plus เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ BioFlax หรือว่า เอ่อ เมล็ดแฟลกเพียงอย่างเดียว เขาจะใส่สารสำคัญนะคะ ก็คือขมิ้นชันนะ ซึ่งตัวพรชนกเองก็ทำไลฟ์สดในเรื่องของขมิ้นชันไปแล้วว่า โอ้โห มันดีจริงๆ ตัวนี้ใส่ด้วยนะคะ ขมิ้นชันและมะขามป้อมค่ะ อ่า มะขามป้อมช่วยอะไรหรอ มันเกี่ยวอะไรกับวัยทอง มะขามป้อมจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระให้กับเรานะคะ ลดไขมันไม่ดีก็คือ แอล ดี แอล ต่างๆนะคะ ลดภาวะการดื้ออินซูลิน แล้วก็ช่วยป้องกันภาวะตับอักเสบค่ะ อันนี้คือแถมให้ในมะขามป้อมนะคะ ส่วนขมิ้นชันน่ะไปชมไลฟ์ย้อนหลังได้เลยว่างานวิจัยเยอะมาก และช่วยในเรื่องของผู้หญิงป้องกันระบบภายในของผู้หญิง แล้วก็เรื่องของมะเร็งด้วยนะคะ ส่วนเมล็ดแฟลกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยความมหัศจรรย์ของเขาเนี่ยมันเยอะจริงๆ อ่าบังปิดบังใบหน้าไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมลองอ่านดูนะ เขาช่วยเรื่องอาการวัยทองโดยตรงเลยค่ะนะ แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงด้วยนะคะ ป้องกันเรื่องของกระดูก เพราะปัญหาวัยทองเนี่ยกระดูกน้ำหนัก การอนุมูลอิสระก็จะเยอะ แล้วก็เรื่องของความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งค่ะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าครบทุกด้านในการดูแลผู้หญิงค่ะ อ่ะ ทีนี้วิธีการทานจะเป็นอย่างไร แล้วก็สารสำคัญเขาใส่กันกี่มิลลิกรัม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า เดี๋ยวกี้จะบอกว่าสารสำคัญใส่กี่มิลลิกรัมนะคะ อ่า ไบโอแฟลก พลัส นะคะ เขาก็จะใส่ตัวสารสกัดจากเมล็ดแฟลกนะ หนึ่ง หนึ่งแคปซูล เอาแกะให้ดูเลย ข้างในเป็นอย่างไรนะคะ แกะกล่องกิฟต์นะ อ่า แกะดู สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยสีเหมือนชุดเลยอะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะคะ สีเหมือนชุดเลย เมล็ดแฟลกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม อยู่บรรจุอยู่ในนี้นะคะ และก็จะมีมะขามป้อม สามสิบ มิลลิกรัม มีขมิ้นชันสิบห้า มิลลิกรัมค่ะ นี่คือหนึ่งแคปซูลของเขานะคะ เป็นสารสกัดที่ผลิตมาจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นมั่นใจ เมื่อท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่รับชมอยู่เนี่ย ถ้ามีอาการวัยทองแล้วนะคะ พรชนกแนะนำรับประทานแบบนี้ค่ะ ครั้งละ สอง แคปซูล หลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง วันทาน สี่ เม็ดนะคะ จะช่วยบรรเทาได้อย่างชัดเจน คือเมื่อคุณมีอาการนะคุณต้องทานในปริมาณที่มันเหมาะสม มันถึงจะเห็นผลได้ดีนะคะ มีบางคนโทรมาปรึกษาแล้วก็บอกว่าทานวันละเม็ด วันละเม็ด ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะคะ กรณีมีอาการแนะนำว่าทานหลังอาหารเช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ดค่ะนะ เดี๋ยวตอนนี้อาหารเย็นแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวพรชนกจะทานให้ดูเลยนะคะ <laughs> ว่าเอ้ยมันกินได้จริงๆนะนะคะอ่าทวนกันอีกนิดนึง เมล็ดแฟลก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม มะขามป้อม สามสิบ มิลลิกรัม และขมิ้นชัน สิบห้า มิลลิกรัมค่ะ มีเลขที่อย.ชัดเจนนะคะอ่ะจากนั้นเนี่ยพรชนกจะทานตัวนี้ด้วย ก็คือ นิวทรีโฟลิกนะคะ โฟลิกก็คือการเนี่ยบำรุงเลือดนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของตัวนี้ บางท่านนะคะที่ทานของคุณหมออยู่แล้วนะ มีโฟลิกอยู่แล้วอ่ะก็ทานไปไม่ว่ากันนะคะ ทานได้เลยมันดีกับวัยทอง เพราะว่าเป็นการบำรุงเลือดนะคะ ให้กับเรา วัยทองบางท่านจะมีอาการชา ก็ช่วยได้นะคะ เรื่องของความอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ไม่อยากทำอะไรเลย อะไรแบบนี้นะคะ ตัว นิวทรีโฟลิก เนี่ยช่วยได้ดี ก็เลยอยากแนะนำให้ทานร่วมกันด้วยค่ะ ตัวนี้มันพิเศษอย่างไรนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาทักทายกันแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวพรชนกให้ดูนะคะ สวัสดีคุณประจิมนะคะ สวัสดีคุณสุวัฒนชัยค่ะ นิวทรีโฟลิก ตัวนี้พิเศษค่ะ พิเศษกว่าโฟลิกทั่วไป เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนึ่ง เอ่อ วัตถุดิบเนี่ยนะคะ เอาวัตถุดิบก่อน เขานำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อ่าจากบริษัทยายักษ์ใหญ่ของโลกชื่อ ดี เอส เอ็ม Nutritional Product นะ แล้วก็ หนึ่ง เม็ดเนี่ยเขาจะให้โฟลิกนะคะ ถึง สองร้อย ไมโครกรัม อ่ะ เดี๋ยวพรชนกให้ดูนะ กระปุกเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ว่านี่นะคะ ช่วยดูแลเราได้นะ ก็จะทานหลังอาหารเช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวพรชนกจะทานให้ดูก็คือเซตนี้เลยนะคะ อ่า โฟลิกนี้ผลิตจากโรงงานของกิฟฟารีนนะคะ จึงได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี มีฮาลาลเรียบร้อย แล้วก็มาตรฐานเรียกว่าระดับสากลมั่นใจได้นะ นี่คือโฟลิกของเราค่ะ นิวทรีโฟลิก นะ เดี๋ยวพรชนกดู อ่ะ เขาจะมีอะไรบ้าง มีนอกจากโฟลิกแล้วเนี่ย ยังมีวิตามินซีนะคะ วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง และ บี หนึ่ง นะคะ คือเขาเป็นวิตามินรวมๆอยู่ในนี้ด้วย จึงไม่ใช่ว่าโฟลิกเพียงอย่างเดียวนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ คุณกฤชพรมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ของเราขอบคุณมากเลย ฝากช่วยแชร์ด้วยนะคะ เผื่อไปถึงคนที่เขาต้องการดูแลตัวเองนะ อ่ะ เดี๋ยวถึงช่วงชิมแล้วแกะกล่องกิฟต์นะคะอ่ะเพราะพรชนกเนี่ยมาเร็วไปเร็ววันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์นะคะ อีกที่หนึ่งต่อด้วย แต่คิดถึงท่านผู้ชมก็เลยมาไลฟ์ให้ดูก่อนอ่ะเดี๋ยวจะทาน สาม เม็ดนี้นะคะ ไบโอแฟลก สอง เม็ด นิวทรีโฟลิก หนึ่ง เม็ดค่ะ ทานให้ดูเลย มันไม่ได้ทานยากเย็นอะไรนะคะอ่าอืมมันจะกล้องมันจะประดึดประดึดนิดนึงนะคะ อ่า กล้องมันจะนั่นนิดนึง อ่า เดี๋ยวเราทานเลยแล้วกัน อ่า นะคะ อ่ะ ทานอย่างละเม็ดให้ดูก็ได้ว่า เออ มันกินได้จริงนะคะ อ่า อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ชุดเนี่ย หนึ่ง เดือนทานอย่างไรนะคะ ในเมื่อ หนึ่ง กระปุกเนี่ยเขาจะมี หกสิบ เม็ดนะคะ ถ้าเรามีอาการต้องทานตามที่พรชนกบอกเลยนะคะ จะได้เห็นผลจริงค่ะ หลังอาหารเช้า สอง หลังอาหารเย็น สอง หกสิบ เม็ดเนี้ยนะคะ จะได้ สิบห้า วัน ดังนั้นเวลาพรชนกแนะนำลูกค้าเนี่ย กรณีคนมีอาการจะแนะนำคู่กันแบบนี้ใน หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วก็จะทานร่วมกับ นิวทรีโฟลิก ตัวนี้แบบนี้เลยค่ะ อ่า เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ นี่ อ่า โอเค แบบนี้เลยค่ะ นี่คือชุดนะคะ หนึ่ง เดือนทานได้เลย โฟลิกเนี่ย เช้า หนึ่ง เย็น หนึ่ง กระปุกนี้จะได้ หนึ่ง เดือนพอดีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีอาการ อ้าว แล้วถ้าเกิดไม่มีอาการล่ะ พี่พรชนกจะทำยังไง ทานป้องกันไว้ก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณทานป้องกัน ไบโอแฟลกเนี่ยทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ โฟลิกก็หนึ่งเม็ดพอนะ ได้เลยนะคะ คนที่เพลียๆนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ มือชาเท้าชาแบบนี้ค่ะ แนะนำให้ทานเลยนะ อ่า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มันเป็นอาการที่ไม่น่าไว้วางใจนะ บางทีอ่ะเราควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์ด้วยนะนะคะ ถ้าเกิดคนที่เป็นเยอะๆเนี่ย ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ แล้วก็มาทานของเราเนี่ยเสริมไปนะคะ อะไรที่คุณหมอที่คุณทานอยู่ปกติเนี่ย ทานอยู่เนี่ยให้ทานไปเลยอย่าไปงดนะคะ อันนี้คือตัวเสริมที่จะช่วยป้องกันบรรเทาอาการของเราได้ อ่า ถ้าท่านผู้ชมมีคำถามถามได้นะคะ เดี๋ยวพรชนกก็จะล่ำลาไปแล้วอีกสักครู่หนึ่ง ราคา อยากรู้ราคาใช่ไหมคะ อ่า ราคา หกสิบ เม็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูราคาตรงนี้ สักครู่นะคะ อ่า ท่านผู้ชมถามได้นะคะ กด อ้าว ดันประซูมตัวเองไม่ใช่ค่ะ จะซูมรูปนะคะ โอเค นี่เลย เวลาเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องเลือกด้วยว่าเราจะได้ของใหม่อย่างแท้จริง ไม่ได้เลือกสินค้าที่ ค้างสต็อกนะคะ ก็ต้องดูด้วยนะ BioFlex Plus ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อ่า หกสิบ เม็ดเนาะ เราทาน สอง กระปุกค่ะ แล้วก็ Nutrifolics นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นะ ราคาย่อมเยามากๆเลยนะ อยากให้ทานกันค่ะ สำหรับสาวๆวัยทองนะ พรชนก เข้าใจดีเลยว่าเป็นวัยทองแล้วมัน มันมีความรู้สึกอย่างไร แต่ตอนนี้ดีมากเลย คือไม่เป็นนะคะ คือโชคดีมากๆที่อาการวัยทองเนี่ย น้อยถึงน้อยที่สุด ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ้ย เรา เอ่อ สุขภาพดีแข็งแรงก็มีความสุขนะคะ เขาบอกว่าคนไหนที่ดูแลตัวเองดีเนี่ย อาการวัยทองจะน้อยนะคะ ถ้าดูแลตัวเองดีมานานๆเนี่ย ถึงวัยที่เป็นวัยทองเนี่ย อาการมันจะออกน้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็สามารถที่จะบรรเทาได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วมีคำถามอะไรฝากไว้ในไลฟ์ได้เลยนะคะ เขียนถามได้หน้าช่องเลยนะ สอบถามได้เลยนะคะ มีบางท่านก็ไปสอบถามใน inbox นะ บอกว่าสั่งตัวนั้นมาตัวนี้มาทานแบบไหนนะคะ พรชนกอยากให้เราเนี่ย ทานอาหารเสริมแบบมีความรู้นะคะ รู้ว่าเราเนี่ย จะทานเพื่ออะไร อ่ะ เสียงได้ยินไหมเอ่ย รู้ว่าเราอ่ะจะทานเพื่ออะไร ไม่ใช่ซื้อตามคนอื่นนะคะ เรารู้ว่าเราจะต้องการดูแลส่วนไหนของร่างกาย แล้วสิ่งที่เราซื้อเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ทานแบบไหนนะคะ อะไรเป็นข้อห้ามข้อควรระวัง เราควรศึกษาด้วยนะคะ อย่างเงี้ยจะทานแบบมีประโยชน์ แล้วก็ เงินที่เราเสียไปทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะคุ้มค่านะคะอ่า ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ใครมาชมย้อนหลังก็เขียนได้ว่าย้อนหลังนะคะ แล้วก็พรชนกฝากติดตามนะคะ เอ่อ ช่อง YouTube ด้วยนะ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube ค่ะ นี่ นะคะ โอเค YouTube นี่เลย Pornchanok LPT นะคะ ชื่อเดียวกับเพจนะคะ จะเป็นเรื่องของสุขภาพและความงามสำหรับทุกๆคนเลยนะคะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆที่สนใจด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไป ก็ฝากไว้สำหรับผลิตภัณฑ์นี้ที่พรชนกทานเอง แล้วก็ทานมานานแล้วนะคะ มั่นใจ พันเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่พูดนะคะ แต่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย จะป้องกัน จะป้องกันก็ทานแบบหนึ่ง จะบรรเทาก็ทานแบบหนึ่ง เมื่อเราทานแล้วบรรเทาอาการแล้วเนี่ย ทานประมาณ แล้วแต่อาการนะคะ พรชนกจะจะคุยกับแต่ลูกค้าแต่ละท่านนะคะ แต่ละอาการคุณเป็นมากเป็นน้อย ถ้าคุณเป็นอาการมากเป็นมาหลายปี คุณจะต้องทานแบบนี้ แล้วพอคุณอาการดีแล้วเนี่ย คุณสามารถทานน้อยลงได้ น้อยลงได้ แล้วจะทานตัวไหนเสริมนะคะ เรื่องของวัยทองมีอีกเยอะเลย ไม่รู้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาทยอยแบ่งปันความรู้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณประจิม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยินดีมากเลยที่มาแบ่งปันแล้วเพื่อนๆได้ประโยชน์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้า หรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ หรืออาจจะเป็นบทความ แล้วฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณประจิม คุณกฤชพร คุณสุวัฒนชัยนะคะ และท่านผู้ชมที่มาชมย้อนหลังด้วยค่ะ